โอเคนะครับสวัสดีนะครับผม เอ่อพอดีว่าทำวิจัยแล้วมันล้า <laughs> ก็เลยมานั่งดูหนังสือที่เขียนไป ผมเขียน คำหนึ่งมันมันคำว่าอาวุโสเนี่ยหลายท่านอาจจะมองว่า เป็นคำเรียกผู้ใหญ่เรียกคนมีอายุมากกว่าตนเอง หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านของตนเองหรือที่เรา เคารพนับถือแม้แต่อาจารย์อาวุโสก็มีผู้ชาย พระเถระผู้มีอาวุโสหรืออายุพรรษามากก็มีผู้ชายนะครับ ซึ่ง เออโดยความเป็นจริงเนี่ย อาวุโสไม่ได้แปลว่า คนแก่ <laughs> ผู้มีอายุเนี่ยแต่มันแปลว่า ผู้มีอายุ เรามีอายุจริงๆแต่มันตรงข้ามกับอีกคำหนึ่งคำว่าพันเตเราเจอใน ในพันเตเนมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรณีนะสะคำขอศีลเนี่ยจะมีคำว่ามะยังพันเตมะยังในข้าพเจ้าทั้งหลายเนี่ยข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอ สมาทานเอา ศีลหรือว่าสิกขาบทเนี่ย ทั้งห้าข้ออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น เราเรียกคนที่มีอายุมากกว่าด้วยความเคารพว่าอาวุโสเนี่ย ผมว่ามันเป็นการใช้ความหมายที่มันกลายไปอีกแล้วเนาะ กลายจาก คือคือมันมันย้ายความหมายจาก คนอายุน้อยไปเป็นคนอายุมากอย่างเงี้ยมันก็ ถ้าถามว่ามันเป็นกระบวนการการยืมภาษาแบบหนึ่งไหม ผมว่ามันก็มันก็เป็นอะนะฮะแต่คราวนี้ เวลาที่เราใช้จนนานๆ นานเข้าจนเราไม่รู้ว่า อาวุโสน่ะ ไม่ได้แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ เราใช้นานเกินมันก็คล้ายๆกับว่าเราหยิบมาใช้จนเคยชินแล้วเราจะกลับไปรู้จักคำว่าพันเตนั้นก็คงจะจะเป็นเรื่องยุ่งยากพอสมควรนะครับต่อให้เราจะมานั่งบอกว่า เออพระ พันเตผู้มีอาอายุมากหรือว่าหลวงพ่อ เจ้าว่าท่านเป็นพันเต เป็นพระพันเตนี่ก็ก็ประดักประเดิดละนะฮะคือก็คือเราจะ ขำอะนะครับแต่เมื่อบอกว่าเนี่ยหลวงพ่อ พระครูมงคล กิจจาธรเนี่ยเป็นพระ เถระผู้ใหญ่ผู้มีอาวุโสที่สุดในวัดอย่างนี้มันน่าเชื่อถือนะครับดูดูสมมติดูเนียนขึ้นมาอีกถ้าไปอาวุโสนี่เริ่มไม่เนียนแล้วนะครับเพราะนั้นแต่เวลาที่เราดูคำว่าอาวุโสจริงๆเนี่ยนะครับคำนี้เนี่ยเป็นนิบาตแน่นอนไม่ไม่ได้กระจายรูปแต่ ใช้ในคำเป็นคำร้องเรียก ก็คือเรียก พระผู้ใหญ่เรียกพระผู้น้อยว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ มันก็จะมีคำว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุน้อยกว่าข้าพเจ้าเนี่ย ส่วน ส่วนมากพระอินเดียเมื่อสมัยพุทธกาลท่านก็จะถามว่า เป็นอยู่อย่างไรขมนียังยาปนียังอาวุโสท่านผู้มีอายุเป็นยังไงบ้างออยู่ดีสบายดีไหม คราวนี้ พอพระ รูปที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยบวชหลังเนี่ย จะพูดกับพระ ผู้ใหญ่หรือคนโตกว่าท่านก็จะใช้คำว่า พันเต ข้าพเจ้าทั้งหลายอยู่ดีสบายอย่างเงี้ย ยาปณียังขมนียังยาปณียังพออดพอทนไปได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เรายืมมาใช้มันไม่ได้แปลว่า เรายืมแล้วเราความหมายเราถูกนะฮะ <laughs> นี่ความหมายเนี่ยมันไม่ได้ไปกับกับบาลีเลยก็มีเห็นไหมฮะคือความหมายเดิมอ่ะมันไพร่ไปอีกความหมายหนึ่งคือความหมายมันย้ายที่ไปนี่คือคำยืมคำนี้น่า น่าสนใจพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่ท่านเห็นคำเหล่านี้เนี่ยที่มันเป็นบาลีเนี่ย เราใช้นะเราใช้โดยที่ไม่ไม่ ไม่ได้ทันสังเกตก็มีนะครับคนแต่ถามว่ามันเกิดจากอะไรก็คงจะมีคนใช้แล้วก็ใช้ตามกันไปไม่ได้แปลว่าคนใช้คนแรกจะเข้าใจ ผิดหรือถูกเขาอาจจะเข้าใจว่า อาวุโสใช้เรียกผู้มีอายุ ก็นึกว่าคนแก่มีอายุ คือมีอายุในที่นี้คือมีอายุมาก คำว่าอาวุโสก็เลย เป็นคำที่นิยมใช้ เรียกหรือว่าใช้เป็นคำ สร้อยอธิบาย คุณลักษณะบางอย่างของผู้คนในภาษาไทยเห็นไหมครับเวลาที่เรามีอย่างเงี้ยมันก็แสดงให้เห็นว่าอ๋อภาษาเมื่อภาษามันยืมเข้ามามันไม่ใช่ปรับแค่ ระบบเสียงให้เข้ากับเสียงของพวกเราเสียงเสียง เสียง เสียงไทยหรือระบบเสียงของภาษาไทยหรือหน่วยเสียงภาษาไทยนั้นแต่มันยังมีนัยยะอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือ